เรามายืนตรงไหนมายืนตรงไหน รถเราจอดอยู่นี่แต่ตัวเรามายืนลงจากรถมาเพื่อ ให้เห็นว่า
ลงมาแล้ว
ลงทั้งคู่เลยนะ
แล้วก็เหมือนไปเช็ดเขามีถุงมือผ้าสีขาว ไอ้ฝาเช็ดผมไม่รู้เขาเช็ดอะไรที่แรกผมนึกว่าเช็ดไอ้นิ้วมืออะไร ลายนิ้วมืออะไร มีครับมีอยู่ครับ
เก็บหมดแล้วแล้วหมึกก็หยิบโทรศัพท์ของเปิ้ลมาด้วย
ผมไม่ได้หยิบครับ
ไม่ได้หยิบนั่นแสดงว่าใหญ่เป็นคนหยิบ
หยิบแต่ผมไม่
เข้ามาเอาอีกรอบมาด้านซ้าย
คงอย่างนั้นนะผมแต่ผมไม่หยิบ พี่เข้ามาแล้ว
ทีนี้ไปที่รถเลย
ผมก็ไปเลย
ตอนที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วลงมาเนี่ยทำไมเปิ้ลไม่กลับมา
อะไรอ่ะเขาเหมือนยังไม่รู้หรอกเหมือนเขายังไม่รู้
นั่งข้างหลังไม่เห็น
รู้ว่าขึ้นมาแล้วอ่ะรู้ว่าขึ้นแต่ผมออก เนี่ยเป็นประมาณนั้นนะครับ
โอเคแล้วได้ยินเสียงปืนแล้วเดิน
ผมก็เดินไปที่รถ